สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอคุณตากับคุณยายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงงวดที่แล้ว เป็นไงถูกบ้างไหมหรือว่ายังไงครับคุณป้า
ตากับยายถูกอยู่ค่ะ
อ๋อถูกอยู่
จากก็ก็ซื้อลงนะคะ
อ๋อซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะซื้อขึ้นซื้อลงที่ว่าสามเก้าล่างก็เลยซื้อขึ้นซื้อลง
แล้วปล่อยเลขไม่หมดด้วย เออ ปล่อยเลขไม่หมด
อืม
แต่เลขทั้งหมด
แล้วที่ที่จริงนะตาเขาก็ให้เลขไม่หมดนั่นแหละก็ว่ามันเยอะมันหลายตัวเนาะ
เพราะเลขสองเออ เออสองเก้ามันอยู่ติดติดๆกัน ได้มาเหมือนกัน
อืม
ขอโทษ FC หน่อยสิ
สองเก้า
เออขอโทษ FC เนาะ
อืม
เออ ขอโทษ FC ด้วย
ครับ
ค่ะขอโทษ FC ด้วยนะคะ
ครับ
เออก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ
อืม
ว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ
เออก็ฝากติดตาม เดี๋ยววันนี้ขอแก้ตัวใหม่
มันเฉียดไงมันเฉียด
เนาะครู
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มันมันเฉียดเฉียดไป
เออ
เฉียดครับ
นิดนึง
ครับ
มันเจ็บไปนิดหนึ่งวันนี้ขอแตะแก้ตัวใหม่
นะครับ อ่านะ งวดนี้คุณตาฝันหรือว่ามันเป็นเลขสูตรคำนวณ
เด็กล็อก
เลขคำนวณครับ
เลขคำนวณ
เลข
คำนวณ
มาเนาะ
คำนวณ
ครับ
ก็จะมี อ่า นี่นะครับสองศูนย์ห้านะครับ
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
สองห้าล่าง
สองห้านะครับ
อืม
สองห้า
ในกระดาษแล้ว
ห้าหนึ่ง
เราอ่าน
ห้าหนึ่ง
ต่อ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืม
ก็ศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อืม
เก้าศูนย์
อันนี้ล่างหรือว่าหรือว่าทั้งบน
ครับล่างล่างครับ
อันนี้ล่างอันนี้ล่าง
ทั้งล่าง
เอ่อล่างหมดเลยครับ
อันนี้เฉพาะล่างอย่างเดียว
อ่า
แต่แต่ด้านอันนี้ด้านบนใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ไหน
ในในสามสองตัว
ครับบนบน
อ๋อ อันนี้คือล่าง
สองตัวนี้บน
ล่างครับ
นะครับ
บนมันจะมีสองเจ็ดศูนย์ห้าแปดศูนย์
อืมบนเขียนนี่ก็ได้ บน
เขียนเขียน
ครับ
อ่า
บนเขียนบนบนก่อน
เขียน เขียนเขียนลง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 ต่ำๆหน่อยลงต่ำๆหน่อย
เขียนไอ้เลขเบิร์นเออบอไปเออเออเออ
เออเออ
บน
อ่า
สองเจ็ด
ครับสองเจ็ด
อะไรเออ
สองเจ็ด
สองเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าบน
ครับ
ศูนย์ห้า
แล้วก็แปดศูนย์
อืม มีแปดศูนย์มาด้วยนะครับ
อืมแปดศูนย์มาด้วยหนึ่งศูนย์แปดแปด
ครับ
อ่านะครับก็
ศูนย์ศูนย์ห้าห้า
เลขศูนย์ห้าบนนะครับ
ตัวไหนอาจารย์คิดว่าพิเศษกว่าเพื่อนครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตครับ
นะ
มอง เดี๋ยวพี่อุ๊ดขอไอปากกานิดนึง
เอาปากกาสีเขียวเนาะอดัมสีเขียวมันจะ
อันนี้ก็
อืม
มันเขียนจะรู้
พอดีเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้กับท่านผู้ชมดูใหม่นะครับ
เออเออเขียน เออเออเขียนเขียนใหม่มาให้จะจะ
ให้ตาอุ๊ดเขียนให้หน่อย
อืม
อ่าเขียนชัดๆ เขียนบนอย่างเดียวเลย
สิบหก
ไล่บนสามตัวก่อน
ก คหกสี่อืม
ของลุงอะไรนะอาจารย์อาจารย์ชื่อ
ตะเวียง
ลุง ลุงเวียง
ลุงเวียงนะครับ อาจารย์เวียงนะครับ
เออเอ้ย
ก็จะมี
บน
เลขบนนะครับ ให้มาสามตัวสามตัวบนนะครับ
อืมอืมอืม
ให้เลข
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้านะครับ
เจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
เออแล้วก็
นี่นี่นี่เอาเอานี่เลยสองตัวสองเจ็ดนะครับ
สองเจ็ด ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้านะครับ
แปดศูนย์
แปดศูนย์ห้านะครับ
อันนี้ล่าง
แนวล่างนะครับ แนวล่างก็ให้มา
อืม อื
อ่าทั้งหมดสี่สี่ตัวนะครับ ทั้งหมดล่างให้มาทั้งหมดสี่ตัวมีสองห้านะครับ มีห้าหนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับเก้าศูนย์นะครับ
เอาศูนย์วงกลมให้เขาหน่อยค่ะ
อ่าเก้า
โอ้วงกลมเนาะอันนี้เน้น
ค่ะเก้าศูนย์วงกลม
เก้าศูนย์วงกลม
เออเน้นเน้นเออเน้น
เน้นเลยเหรอครับ
เน้นเลย
เน้นเอออ่า
เน้นอ๋อทาง
เน้นเลยเน้นเลย
เออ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 
ทางคุณป้าบอก
ค่ะ
เออ
เน้นเลย
เน้นเลย
เน้น
แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะอันนี้บน
สองเจ็ด
สองเจ็ดโอ้สองเจ็ดนะครับ
ของเจ็ด
เออ
ค่ะ
เน้นสองเจ็ดเน้นสองเจ็ดกับเก้า
เออ
เก้า
ศูนย์
ครับ
ศูนย์
นะ งวดนี้นะครับก็เอาเป็นแนวทางนะครับ
เออเนาะครับ
เอาเป็นแนวทางที่คุณลุงคุณป้าก็อุตส่าห์เดินทางมาแบ่งปันนะครับมาแบ่งปันให้กับ FC ให้กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาดูกันว่า งวดประจำวันที่ 16 กค 64 นี้ เลขของลุงเวียงนะครับ ลุงเวียงก็ถือว่า แกตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแกก็ก็ถือว่าเข้าทุกงวดนะแต่ว่า
ครับทุกงวดครับ
บังเอิญงวดที่ผ่านมาแกให้ไม่ครบตัว
อืม
บอกว่า
อืม
แต่เสีย
ให้ยังไม่
เออปล่อยเลข
แกยังเสียดาย
ครบตัว
ไม่หมดไง
อยู่ปล่อยเลขได้หมด
ปล่อยปล่อยเลขไม่หมดกลัวว่า
เลขไม่หมด
ถ้าหมดมันก็โดน
ปล่อยปล่อยมาเยอะ
เลยถูกตัวถูกแต่ตัวเอง
นะครับ เออ
มันสูงเกิน
แต่ตัวเองได้ได้เยอะไหมป้า
ไม่ไม่เยอะแล้วค่ะ
ได้เจ็ดสิบบาท
อ๋อได้เจ็ด
สิบว่า
ครับ
สิบบาท
เออ
เออก็ถือว่าได้อยู่เนาะ
เออ
อ่าก็ถือว่าได้
นะครับ
ครับมันสองห้าไอ้
เลย
ว่า
มันสองเก้ามันเข้าเต็มเต็มแล้วมันมันไม่ได้กลับไง
อืม ครับ
เลขผมไม่ค่อยกลับเท่าไหร่
ได้แต่ก็
ของอันนี้อันนี้ต้องกลับไหมกลับด้วยก็ดีเนาะ
ก็ซื้อ
กลับ
หรือ
ครับกันไว้
ด้วยกับ
แล้วแต่
ก็ดี
กับกันด้วยก็ดี
ก็คือก็คือสมมติว่าสมมุติว่าถ้าเราจะซื้อบนน่ะนะครับ
อืม
ถ้าเราจะซื้อบนเราก็ก็กันไว้ตัวกลับเราก็กันอาจจะกันน้อยนิดนึงก็ได้
ครับครับ
แล้ว
กัน
อืม
จ้า
อันตัว
น้อยก็ดี
ค่ะ
ที่ที่เรานี้ก็เราก็
เหมือนกัน เออ
ให้เยอะ
แต่แต่
เออ
นิดนึงนะครับ
แต่จะชื่อยายจะชื่อแบบนี้นะงวดนี้
อืม
บนก็จะเอาบนแบบนี้เลยตัวตรง
อ่
โอ้บน
ประ
า
ล่างกับล่างอย่างนี้อืม
จำจะไม่อ่าล่างก็
บนไง
ก็คือตอนหกหนึ่งก็เข้าเลยตรงๆไปเลย
เออเข้าหกหนึ่งเลย
ตรงเลย
ก็คือส่วนมากไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ครับไม่ต้องกลับ
แต่ถ้าเราจะกลับเราก็กัน
ได้
เออ
หน่อยๆ
แต่
เออกันไว้ก็ดีเหมือนกัน
แล้วแต่แล้วแต่คนมีเงิน
ฮะ
แล้วแต่คนมีเงินซื้อขึ้น
ฮะเออ
แต่ถ้า
ซื้อลง
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้ามั่นใจในตัวเลขของคุณคุณลุงก็เอาแบบนี้ไปเลย แต่อัดเต็มเต็มๆไปนะครับ
เออ
อัดเต็มเต็มๆไปนะครับ ถือว่าเลขที่ให้เนี่ย ก็สวยอยู่นะนะครับ มองแล้วก็เห็นตัวเลขที่สวยนะครับ อย่างเช่น เนี่ยสวยหมดเลยนะพี่อุ๊ด
ครับ
ที่เราไปหามา
อืม
อย่างอย่างตัวนี้ก็ก็โอเคสองสองศูนย์ห้าเนี่ยก็คือว่าสวยนะครับ
โอเค ครับอืม
ถือว่าสวยมากนะครับ ก็พอรองลงมานะครับ อันนี้คือผมจะพูดถึงเรื่องด้านสามตัวนะครับสามตัวผมก็จะเน้นประมาณเนี้ยสองศูนย์ห้านะครับกับตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็สามตัวเนี้ยคือโดนใจทั้งหมดเลยนะครับสามตัวเนี้ยคือโดนใจเราทั้งหมด เพราะเราไปหามาเราก็รู้อยู่นะ
ครับ อืม
ว่าตัวไหนเด่นตัวไหนนี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเด่นของเรานะครับ
ตัวนี้ ตัวเด่นของเราอ่า
ก็คุณป้านะครับก็ชอบตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะนะครับ ก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณป้าคุณลุงนะครับ ที่เดินทางมา ก็ใช้เวลาเดินทางมาไกลนะนัดนัดพบกันที่นี่
ครับ
วันนี้ก็นัดพบกันที่สำนักของ
สำนักของ
อ่าปู่เทพนะครับ
มีปู่เทพ
หรือว่าอาจารย์กานะครับ ก็ที่นี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะเวียนเข้ามานะครับ
อืม อืมครับ
จะเวียนเข้ามาที่นี่จะเวียนมาหาปู่จะหาอาจารย์ทำพิธีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะอ่ารดน้ำมนต์อาบน้ำหลากหลายมามาดูดวงมาถามว่าจะเอาชีวิตของแต่ละคนมาถามกันนะครับ ก็มามาดูกันเหมือนกับเสี่ยงไข่อย่างเงี้ยสมมุติว่าที่ที่ฮอตที่สุดก็ก็เป็นแนวเสี่ยงไข่ที่นี่นะครับอ่ะนะครับ
ใช่ ครับ ปู่มีอะไรพิเศษขอฟันธงได้ไหม
ปู่บอกว่า
ได้
ได้ครับได้ครับ
ภายในเลขของลูกเอ่อของตาตาตาเวียง
อ่า
ตะเวียง
ตา
ใช่ไหม
ครับ
เวียง
ปู่เทพชอบตัวนี้นะ
ปู่เทพชอบตัวนี้
ชอบตัวนี้ครับ
อ่านะครับปู่เทพชอบตัวนี้คือ เดี๋ยวให้ดูนะปู่เทพชอบตัวนี้ของอาจารย์เวียง แต่ถ้าชอบตัวไหนก็อัดไปเยอะๆนะครับ
อืม
แต่ตัวอื่นก็ซื้อน้อยๆนะ
ครับ
นะครับ แต่ถ้าถูกโชคถูกดวงมาก็ถือว่ามีบุญนะครับก็ค่อย
ชอบตัวนี้ครับ
อันนี้เขาอาจารย์เทพนะปู่เทพนะครับ ชอบชอบห้าหนึ่งนะครับ ชอบห้าหนึ่งอาจารย์เทพบอกว่าอัดไปเลยเนี่ย
ชอบครับชอบ
ชอบก็ไปหาซื้อกันตามแผงลอตเตอรี่นะครับ ก็ถ้ามีนะก็รีบจิบรีบเพราะว่าตอนนี้เราเราเราต้องปล่อยก่อนต้องเอาไปให้ท่านผู้ชมได้ไปซื้อไปหาก่อนเพราะว่า
กลัวจะอั้นก่อนใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวไปถึงเวลาอั้นเดี๋ยวก็หาซื้อไม่ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวจะหาซื้อไม่ได้นะครับ
เลขตรงด้วย
จงตัวเนาะ
ตรงด้วย
อ่านะครับ
เนี่ยตรงห้าสองศูนย์สองศูนย์ห้า
จ้ะ เออ
เลข
อืม
เนาะ
ตรงกันเลขอาจารย์โชคเขาที่ว่าเขาส่งขันน้ำมนต์ไง
อืม ก็
อ๋อ
ถือว่าถูก เนี่ย
อืม
ยาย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 อะไรยายรวย
ยายรวย เออ
ยายรวยเห็นห้าสองศูนย์อันนี้ก็สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้าครับ
และหลักกิโลเราก็
นี่ตาเดือนก็เห็น
ที่เราเล่นงวดที่แล้วเราเล่นสองศูนย์กับห้าศูนย์
เออ
ห้าศูนย์หนักมากเลยอืม
กันหนักมาก นะครับ อ่ะ
อ๋อ
นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ อ่ะอยากให้คุณยายพูดอะไรนิดหน่อยๆเนาะ
เออ
เป็นไงงวดที่ผ่านมาแล้วก็ฝาก FC เราเป็นไงบ้างครับ
เราตัง เป็นค่ะขอโทษทาง FC ด้วยเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่อยากไม่ให้ถูกนะอยากให้ถูกทุกคน
อืม
ทั่วประเทศเลยก็ได้ว่าไปเนาะ
อืม
อืม
ค่ะอยากให้ถูกทุกคน ขอให้อยากให้แต่ชีวิตครอบครัวแต่ละคนให้สมหวังทุกประการ
ให้ดีขึ้น
ทุกสิ่งดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณคุณป้ามากนะครับ อ่า ขอบคุณคุณลุงนะครับ ที่อุตส่าห์
อืม
นำตัวเลขมาแบ่งปันนะครับอ่ะพูดถึงอะไรนิดหน่อยกับ FC ของพวกเรา
มันลองไปชิมไปได้
ครับ ขอบคุณ FC นะ
วันนี้เต็ม
อืม
เอ้ยผมวันนั้น
หมดแล้ว
ผมปล่อยเลขไม่หมดไงครับ
นะ
ให้สามเก้า
ครับ
โทษที
ล่างไง
ครับ
เออสองเก้าเนี่ย
หักไว้
เออ ดักไว้เฉยๆครับ
บ๊อบมัน
เออ
เอออันนั้นมันก็ถูก
มันหลายตัว
ครับ
ถ้าปล่อยเลขหมดเนี่ยถูก
กลัวมันว่าหลายตัว
ตัวว่าหลาย
แน่นอนครับ มันเข้าไม่ค่อยกลับเท่าไหร่
อืม อืม
ตรงไปเลย
อันนี้ อันนี้ให้หมดแล้วเนาะ
ครับครับให้หมดเลย
รอบนี้ให้หมดแล้วนะไม่มีไม่มี
หมดแล้ว
อืมมันมี
กั๊กแล้วนะ
ครับไม่มี
กักนะ
ไม่
กักไม่มีเกิกเลยปล่อยเลย
ละ
ปล่อยขวดเลย
อ่ะ
ก็ปวด
ไม่มีกักเลยครับ
ครับกี่
เลย
เออ
ตัวไม่ว่า
ว่าเออ ไม่ว่า
ให้บอกมาเลยนะ
เออ
ครับ
ครับเราชอบแบบนี้
บอกมาเลย
ครับครับ
FC เราชอบ
ไอไอไอตัวนี้ท่านท่าน FC ไอตัวนี้ที่ที่ที่มัน
ผมนั้นหกตัวเอง
นะ
มัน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 ที่เขาทำได้ห้าหนึ่งเจ็ดในวันนี้มันมันตกตัวนี้นะคะ
เออ อืม
อ่า
มันตกเจ็ดสามเก้า
หกเจ็ดสามเก้า
มันเข้านะสามตัวนั้น
เข้านะคะสามตัวน่ะ
เออ ห้าหนึ่งเจ็ดแต่ผมไม่ปล่อย
ห้าหนึ่งเจ็ด
ว่า
อืม
เข้า
เอ๊ะมันจะออกหรือตัวเก่า
ก็มันตัวเก่า
นี่เพราะโอ้โหสนั้นเต็มสามตัวเลยห้าหนึ่งเจ็ดเลย
อืมโอ้โห
อันนี้ก็เลยจำนวนแถมแถม
เออ
ครับเดินทางมาครับเพราะว่า
จ้ะ
คุณป้าแกซื้อลอตเตอรี่แล้วแล้วสิสองห้าเออ
อ่า เพราะว่า
ให้ขายคุณป้าดู
โอ้คุณป้าจัดไปแล้วไว้ไว้ไว้สอง
จัดไปแล้วสองเออสองห้าสองใบครับ
ซื้อไว้ก่อนนิดหน่อยนะครับ
สอง เออโชว์โชว์
ซื้อไว้ก่อนนิดหน่อย
ซื้อไว้ก่อน
เออเออซื้อไว้ก่อนนี่
เนาะอันนี้สองห้านะครับ
อืม
นี่ซื้อของคุณป้าเออซื้อ
อ๋อซื้อไว้ก่อนสองห้า ก็ก็ถือว่า
เออ
ถือว่ามาแบ่งนะครับ เพราะว่าคือแกได้ได้โชคได้ลาบบ่อย ได้โชคได้ลาบจากจากจากนี่บ่อยแล้วแกก็
เบิดหนักกันยอเด้ บ้านเหมือนกันเนาะ
อุตส่าห์เดินทางเอาตัวเลขมาแบ่งปันนะครับเอามาแบ่งปันกับท่านผู้ชมนะครับก็เนี่ยเราก็เดินทางมามาหากัน
ครับ ไหนยายซื้อเลขอะไร
ได้ก็ได้ก็นี่เหมือนกัน
นะครับ นี่นะครับอ่าได้ตัวนี้เหมือนกัน
เออสองห้าเก้าศูนย์อ่า
นี่เอามาแบ่งกันดูแล้วนะครับ
อืม
เริ่มแบ่งกันดูแล้วมีสอง
นี่สองห้า
เด็กกันก็
ห้า
อันนี้เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์
นี่นะ
อืมอันไหนอีกยาย
ไอ้นี่สองเจ็ด
อันนี้สองเจ็ด
สองเจ็ด
นี่สองเจ็ด
อ่ะซื้อแค่นี้ก็พอแล้วนี่คน
อืม
นะ
ถึกแล้วเนาะถึกแล้วแหละวันที่หนึ่ง
ถูกแน่นอนรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่า
อืม
วันที่หนึ่งอืม
นะครับ
สมควรปากนะปู
อืมใช่
สมพรปากนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ถูกขอให้รวย
ขอให้ได้นะปูเนาะ
ขอให้รวยขอให้
ขอให้เฮงๆรวยๆคุณยาย
จ้าโอ้
เฮงเฮงรวยๆ
เดี๋ยวแก้ตัว
ขอบคุณ
นะครับ
ใหม่วันนี้
ปู
อ่าแก้ตัวใหม่นะครับ
ขอแก้ตัวใหม่เนาะอยากให้ถูกโอ้
อ่า ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ
ย
ครับ
ที่ผ่านมาแต่ที่ผ่านมาเขาก็อ่าอาจจะยังรอดูรอดูรอดูอาจารย์ รอดูอาจารย์เวียงอยู่ก่อน
เพิ่งครั้งแรก
เพราะว่ามันเป็นคลิปแรกๆ
อาจารย์ใหม่ไง
อาจารย์ใหม่เขายังไม่นี่เขาก็รอดูก็ฝากทุกคนติดตามดูผลงานของอาจารย์เวียงว่าจะเป็นยังไงจะหมู่หรือจานะครับมาติดตามชมกันนะครับ
เออ
ตอบงวด งวดต่อไปเราก็ได้เจอกันอีกแน่ๆ จะถูกจะผิดต้องเจอกันอีกแน่นะครับอ่านะครับ
จะเจอกันอีกแน่จะปิดจะถูก
ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณลุงนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับสาธุสาธุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ